สวัสดีครับพี่น้อง นี่อยู่กับนี่ครับ
สวัสดีครับผมโอ้โหเจอกันอีกแล้ว
เจอกับปีละครับผม
บังเอิญบังเอิญ
<laughs> วันนี้เรามาบุกที่ขอนแก่นนะครับ เอาเรือบันไดมา ของพี่ละลำนึงแล้วก็ของผมลำนึง
บังเอิญ
นี่ครับ แล้วก็มาหานี่ครับน้องล็อกครับเจ้าถิ่นครับผม เดี๋ยววันนี้เรามาลงน้ำชีกันนะครับ เดี๋ยวเรามายิงปลากายที่ขอนแก่นนะพี่น้องนะ
อ่ามาหายิงปลากาย
ก็คอยลุ้นคอยติดตามให้กำลังใจกันนะว่าแม่น้ำชีเนี่ยที่ขอนแก่นน่ะจะมีปลากายขึ้นให้เห็นหรือเปล่านะครับ จัดไปครับผม
กายปลาสวาย
นี่นะครับ บรรยากาศเช้าๆนะขับรถมาตั้งแต่ ตีสามนะครับมาถึงนี่ก็หกโมงเช้า น้ำนิ่งๆนะครับคอยติดตามดูกัน ไปแล้วนะครับ เรือซิ่งเรือซิ่งของเชียงละไปแล้วนะครับมัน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  ไกลจังวะ เห็นหลังเลยนะ เห็นคีบเลย <coughs> ปลาสวายนะ มันจะโดนนะพี่น้อง <coughs> ไปแล้วครับ มันจะโดนนะครับ ผมลงเรือก่อนนะพี่น้อง
ปลาลากสายไปแล้วนะครับ บาทแรกพี่น้อง เกี่ยวไว้ก่อน อู้ สวายขึ้นนะครับ มันหมานแล้วนะพี่น้อง สวายขึ้นมาครับ โดนครับพี่น้องโดนแล้ว เรือผมไม่ได้ ทิ้งสมอนะครับผมปล่อยให้เรือไหลมานะ ปลามันไม่รู้ว่าผมมาอยู่ตรงหัวมัน ปล่อยให้ลากไปก่อนนะครับ จับไว้กันแน่นๆพี่น้อง ดึงแล้วนะครับ ดึงไปแล้วนะครับ ผมไม่ได้เอาปืนน้อยมาว่ะปืนน้อยอยู่ในรถนะ ปล่อยมันลากไปก่อนพี่น้อง ไปแล้วครับไปแล้วครับตัวสวยนะครับตัวใหญ่ครับตัวนี้ พี่น้อง โอ้ยตื่นเต้นตื่นเต้นพี่น้อง สั่นแล้วครับ ไม่เคยยิงปลาสวายสักทีนะโคราชไม่มีสวายให้ยิงนะพี่น้อง โอ้เรือวิ่งอย่างไวแล้วนะครับตอนนี้ไปแล้วนะ ไปนะครับดูเรือนะวิ่งอย่างไวแล้วนะ นี่แค่สวายนะพี่น้องเนี่ย จัดไปครับผม มันหมานครับมันหมานครับ เล่นไปเรื่อยๆครับเล่นไปเรื่อยๆครับไม่รีบครับ ของไว้ก่อนครับของไว้ก่อน ดูในน้ำเหมือนตัวไม่ใหญ่นะ ดูที่มันขึ้นมานะครับ แต่ว่าน่าจะมีไซส์นะพี่น้อง ดึงเขาดึงเขาฝั่งมานู่นแล้วครับ โอ้หมานครับพี่น้องเลย บาทแรกแหกหมานเลยพี่น้องเลย โดนแล้วครับ บาทแรก บาทแรกโดนเลยครับ ยังแรงอยู่นะครับ ยังสู้ยังแรงอยู่นะครับพี่น้อง ดึงเข้าฝั่งไปละ ต้องดึงให้มันขึ้นมาสูงจังหน่อยนึง เดี๋ยวมันจะ <coughs> ไปติดไม้ มันเข้าฝั่งแล้วพี่น้อง ลากออกไปนู่นแล้ว ไปแล้วพี่น้อง โอ้ ดึงออกไปกลางนู้นเออดึงออกไปกลางนู้น คอยเล่นมันครับ โอ้ยตื่นเต้นตื่นเต้น โอ้ยเราไม่เคยเล่นสวายสักที ที่บ้านไม่มีสวายยิงนะครับ ต้องมาถึงที่ขอนแก่นพี่น้องเอ้ย ขออย่าไปพันอะไรก็แล้วกัน ขออย่าให้มันพันอะไรก็แล้วกัน สายร้อยปอนด์ด้วยนะตัวนี้ สายร้อยปอนด์นะครับ ดึงมาข้างนอกนี่หรอกดึงออกไปวิ่งออกไปข้างนอกนู่น โอ้เข้าหัวเต็มๆครับพี่น้อง โดนเต็มหัวอยู่ครับ แต่ว่าลูกดอกไม่ทะลุนะ สายยางสองเส้นไม่ทะลุนะ โอ้เข้าหัวเต็มๆนะครับ เอาจังไดดีเนาะพี่น้อง โอ้ เต็มเต็มหัวพี่น้องเลย ปักกลางกับบานเลยอ่ะ มาแล้วน้อง โอ้ โอ้ไม่ใช่น้อยนะครับ ยังใหญ่เลยนะพี่น้อง ยังใหญ่เลยครับพี่น้อง โอ้เต็มหัวครับลูกนี้ เต็มหัวครับ ขออนุญาตยกนะครับ มาแล้วพี่น้อง โอ้ยโคตรตื่นเต้นเลยพี่น้องโคตรตื่นเต้นเลยพี่น้อง ยิงปลาสวายได้ ครั้งแรกเลยนะครับ ในรอบหลายปีเลยนะครับตั้งแต่มายิงที่ขอนแก่นตอนน้ำหลากนู่นนะ วันนี้ปลาสวายขึ้นในยิงนัดแรกหมานแล้วครับจัดไปพี่น้องตื่นเต้นมือสั่นหมดโอ้ยนี่นะครับพี่น้อง สวายแม่น้ำชี สวยเลยนะครับ สุดยอดหมานแล้ว เดี๋ยวเอาปลาเก็บใส่ในรถไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวตัวนี้เอาให้น้องกลับไปนะครับ เพราะว่าผมอยู่หลายวันอยู่จัดไป <laughs> มาแล้วนะครับปลาตัวนี้เดี๋ยวให้น้องล็อกไปนะครับเพราะว่าล็อกไม่ได้อยู่ทำอยู่อยู่ยิงปลาด้วยนะเดี๋ยวเราไปทำงานต่อนะ ส่วนผมกับพี่ละน่าจะนอนอยู่นี่กันสองวัน
แผลสวย
ครับตัวนี้ก็ให้ล็อกไป ทำกับข้าวที่บ้านจัดไปครับผม headshot headshot <laughs> กะโหลกแตก
ของแท้ มันชนนี่มันจะคว่ำไหม
เหลือนะหัวหน้า เบาๆเบาๆ เบาๆเบาๆ เดี๋ยวตกเรืออีก
ลองดำน้ำสามสิบลิตรดู
อีล่ามาปลาหายหมดเลย ปล่อยให้มันไหลไปตามลมพี่น้องเลย ถ้ามันหมานปลามันจะโผล่ขึ้นมาให้ยิงเองนั่นแหละ ล็อกล็อกล็อกมันโดนว่ะ ไปอีกแล้วไปแล้ว โดนจริงๆว่ะล็อกเอ้ย เอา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 ติดว่ะ คลองไปก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย มันอีกแล้ว โอ้นัดที่สองครับ เปิดกล้องมาเมื่อกี้ มันไม่ขึ้นน่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเอานี่ออกกัน โดนโดนเดี๋ยวล็อกไปแล้ว สวายครับสวายครับ ว่าแล้วสายมันวิ่งจุดๆว่ะ <laughs> ถึกเสย ใจเย็น ของโอ้ห่วงห่วงไอ้ล็อกหมันนี่หรือว่าล็อก ซื้อต่อไป <laughs> ห่วงเนี่ย โอ้สองนัดสองตัวพี่น้อง โดนสองตัวแล้ว นะไปแล้วไปแล้วพี่น้องไปแล้วแสบมือ แสบมือ โอเค ปล่อยมาตามลมนะพี่น้อง จังหวะเมื่อกี้ผมปิดกล้องไง ปิดกล้องแล้วขึ้นเลยอ่ะ ถ้าไม่ปิดกล้องนี่ได้ช็อตสวยเลยนะเมื่อกี้นะ ไปแล้วครับเรือลากวิ่งแล้วครับเรือวิ่งแล้วครับดูครับวิ่งนะครับประมาณสัก สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับตอนนี้ <laughs> ไปอีกแล้วไปอีกแล้ว ดูดูดูทุ่นไปครับทุ่นไปครับ ดูทุ่นครับ ทุ่นมันพันไว้น้อง ทุ่นมันพันเชือกไว้ โอ้ว้าวว้าวตัวนี้ตัวใหญ่กว่าตัวแรกเลยเนี่ยล็อก ดึงไม่ขึ้นเลยครับไม่ยอมขึ้นเลย ปล่อยให้มันเล่นไปเรื่อยๆครับใจเย็นๆครับพี่น้อง สวายแม่น้ำชีขอนแก่นครับหวานเจี๊ยบพี่น้อง หมายแตกอีกเนาะ <laughs> เอาแล้วเอาแล้วล็อกเอ้ย เรือวิ่งแล้วเรือวิ่งแล้วพี่น้อง ยังไม่เห็นตัวนะครับตอนนี้ยังไม่เห็นตัวนะครับ แรงจริงๆครับแรงดีจริงๆครับปลาสวายแม่น้ำครับพี่น้อง ลากเรือวิ่งจวดจวดเลยนะครับ พาไปไหนอ้อมออกมาอ้อมออกมาทางนี้เออนั่นละ อ้อมไปอ้อมไป เรือไม่ได้ใส่สมอนะครับไม่ได้ทอดสมอ ผมปล่อยให้ตามไหลเรือมันไหลตามลมไปนะพี่น้อง โอ้เข้าฝั่งไปแล้วเข้าฝั่งไปแล้ว คือดึงแรงได้ล่ะ ขึ้นมา วนออกซ้ายไป วนออกซ้ายไปอย่าเข้าป่าอย่าเข้าป่า อย่าเข้าป่าอย่าเข้าป่า อย่าเข้าป่า ไปแล้ว อ๋อเข้าป่าไปแล้วพี่น้องเอ้ย อ๋อ อ๋อ ลากออกไปลากออกไปอย่าเข้าป่าอย่าเข้าป่า ออกไปด้านนอกนู้นออกไปด้านนอกนู้นกลางน้ำนู้นเออนั่นละ ใจเย็นๆนะครับเล่นของใหญ่ต้องใจเย็นๆครับพี่น้อง ดูเรือวิ่งจวดจวดจวดนู่นแล้วครับ โอ้โอ้โอ้ โอ้ขนาดปลาสวายยังขนาดนี้ถ้าเล่นปลาบึกนี่จะคักว่ะ นู่นนะเรือ วิ่งจวดจวดนู่นนะพี่น้องเลย <laughs> ติดเครื่องห้าแรงไปแล้วรอด <laughs> ดูกันที่ไหนนะครับฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับพี่น้องรับชมกันอยู่ที่ไหนฝากติดตามให้กำลังใจกันครับผม มาลุ้นดูกันครับว่าจะได้ตัวหรือเปล่าครับตัวนี้ ตัวที่สองนะครับที่ยิงโดนนะครับ นัดที่สองด้วยนะครับ หมานคักพี่น้องเลย แต่ตอนนี้ปลายังไม่ยอมนะครับยังวิ่งอยู่นะครับ ค่อยๆเล่นไปพี่น้อง ปลาสวายนะพี่น้อง ดูครับโดนตรงไหนมันครับโอ้โหโดน ขึ้นมาเห็นตัวแล้วครับ โดนช่วง หางช่วง กลางค่อนไปทางหางหน่อยนึง แต่ว่าทะลุอยู่ เต็มเต็ม ตัวใหญ่กว่าตัวแรกว่ะล็อกเลย โอ้ยหมานเฉยว่ะทุ่นเนี่ยล็อก ของแท้ว่ะของแท้ว่ะ ไม่ยอมง่ายเลย โอ้ โอ้ โอ้ปวดมือหมดแล้ว มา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 ขึ้นมาลูกขึ้นมาเหนื่อยแล้วพอแล้ว อืม ไปหลังอีกแล้วไปหลังอีกแล้ว แรงดีจริงๆพี่น้องเฮ้ย เนี่ยสวายที่ แรงดีๆไปเนี้ย เวลาตกอ่ะเห็นไหมเวลามันกินเหยื่อ ลอกจะวิ่งแป๊ดแป๊ดแป๊ดอ่ะ นี่แหละของแท้ นี่นี่นี่เห็นหางแล้วเมื่อกี้ เริ่มเริ่มขึ้นมาโชว์ตัวแล้วน่าจะหมดแรงแล้วมั้งครับพี่น้องนี่นี่นี่เริ่มขึ้นนะฮะเห็นหางแล้วนะครับ เริ่มขึ้นเห็นหางแล้วนะครับ น่าจะหมดแรงแล้วนะครับ หมดแรงหรือยังครับลูกครับไปอีกแล้วครับไปอีกแล้วครับไปอีกแล้ว โอ้เล่นนานเลยนะพี่น้องนะ รับชมกันไปยาวๆครับพี่น้องโอ้เต็มกลางลำครับ โอ้ ยังไม่หมดแรงอีก หมดยังหมดยัง หมดยังเริ่มแล้วนะครับเริ่มหมดแรงแล้ว อ่าอ่า หมดแรงหรือยังหมดแรงหรือยัง จับลูกดอกยกขึ้นเลยแล้วเนาะ อ่ะ ต้องช็อตกันนี่ครับ จับลูกดอกได้แล้วนะพี่น้อง บักใหญ่เลยตัวนี้พี่น้องเอ้ย สุดยอด ดึงลูกดอกทะลุไปกันเออ อันตรายนะครับต้องดึงให้มันทะลุไปเวลาปลามันดิ้นมันจะได้ไม่โดนเรานะ แก้วพี่น้อง ไปพี่น้องได้ตัวแล้วเดี๋ยวเข้าฝั่งเอาปลาเก็บก่อนครับจัดไปครับผม สวายใหญ่ตัวนี้ตัวใหญ่กว่าตัวแรกนะครับ แก้ว
ตามเถอะเนาะ
Right. ไซเบก
ของแท้ ตัวนี้โดนหางพี่น้อง เอากุกหางทะลุ ตัวใหญ่กว่าตัวแรกตัวนี้พี่น้องหมากักสองนัดสองตัว จัดไปครับฝากกดไลค์กดติดตามให้กำลังใจกันครับผม หมานคักพี่น้อง สองนัดสองตัวมือนี่เขียวเลยสวายแม่น้ำชีครับ จัดไปพี่น้องใหญ่ๆเลยโอ้ ไม่เคยได้ปลาสวายดีใจตื่นเต้นมากเลยนะครับโคราชไม่มีสวายยิง สุดยอดครับผม
เงียบได้เงียบดีพี่น้องเอ้ย มองเห็นปลาขึ้นเลยไหม มองไปทางไหนก็เงียบจ้อยเงียบจ้อยเลยไม่มีปลาขึ้นสักหน่อย พายเรือลงไปหารถนู่นแหละพี่น้องไม่ไม่ไม่ work ไม่ work ปลากายไม่เห็นสักตัวเลยนะแปลกมาก มันไปอยู่ตรงไหนหมด ขอนอนก่อนพี่น้องไม่ไหวแล้ว ขับรถจากโคราชมาตั้งแต่ตีสองตื่นตีสองขับรถมาถึงนี่ก็ หกโมงเช้าแล้วก็ลง หาปลาแป๊บนึงแล้วก็ ไม่ไหวง่วงนอนเดี๋ยวกางเปนอนพักผ่อนสักหน่อยก่อนเดี๋ยวค่อยตื่นขึ้นมาค่อยว่ากันอีกทีนึงแล้วกัน